สวัสดีทุกคนนะครับผม Ant OTH ทุกคนต้อนรับเข้าสู่เกม EDF 6 นะครับผม โอเค ออกเสียงให้คนใจอินดี้ไปหน่อย <laughs> โอเค มา เรามาเล่นกันต่อกันดีกว่า มา เราไปที่ Air Raider เป็น Operation K6 ปฏิบัติการ K6 โอเค ตอนนี้เราได้พบกับสัตว์ประหลาดต่างๆดาวชนิดใหม่ฮะ ที่กำลังเข้าใกล้มา รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าขนาดของพวกอัลฟากับเบต้าไปอย่างมากเลยในขนาดความสูงและความยาวของมัน รู้สึกว่ามันจะสูงประมาณ 70 เมตร เดี๋ยวนะ 70 เมตร มันคงเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาโดยมนุษยชาติ โอ้โห ดูจากความแตกต่างจากพวกอัลฟาเบต้าแล้วสายพันธุ์ มันมีเทอร์เซชันทำเป็นดีเอ็มพอเพจเราต้องแบบเข้าไปอย่างเหมาะสม เราจึงตั้งชื่อมันว่าเออร์จินัสว่าแล้วเชียวก็อดซิลลา ก็อดซิลลาคุณต้องพูดเอง เราได้ส่ง EMC รุ่นใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จกันมาไม่นานนี้เพื่อเข้าไปจู่โจมในปฏิบัติการนี้แล้วอ๋อโอเค ปฏิบัติการ K6 นี่เอง มา จิบแปลงแล้วก็อดซิลล่า เอาอะไรไปสู้ก็อดซิลล่าดิ เอาเป็น คอปเตอร์ 1,300 เกียร์คอปเตอร์ 2,300 700 250 20 ลูก ไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่าไอ้ที่เหมาะสมกับที่จะจัดการก็อดซิลล่าคือปกติมันต้องเป็นพวกนี้ไงแต่อันนี้คือมัน reload ช้ามาก มัน reload ช้าเกิน ผมคิดว่ามันดูไม่เหมาะเท่าไหร่ งั้นคงต้องนี่แหละจริงต้อง เกียร์คอปเตอร์ไปหนึ่งที แล้วก็ เอาไว้เอ้ยไม่ใช่เอานี้มาช่วยตัวเองหน่อยแล้วกัน มา อาจจะต้องลองขึ้นฟ้าดูให้รอบนี้ มาแต่ลองขึ้นฟ้าดูหน่อยอีลอสนำหมายเลข6 <coughs> ไปลุย ขอแพ้พอดีผมเจ็บคอนิดนึง งั้นสักครู่นะ งั้นสักครู่แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง โอเคค่อยดีหน่อย โอเคตอนนี้โดยเฮลิคอปเตอร์กำลังจะดึงออจินัสไป แล้วก็จัดการสัตว์ประหลาดทั้งหมด Maelstrom One และจู่โจมสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าโอ้ครับต้องจัดการสัตว์ประหลาดก่อนงั้นเหรอโอเค ครับไปทางจู่โจมปึ้ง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  โอเคเปิดการโดน ปิ้ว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  โอเค โอ้ my god พอข้ามไปหนึ่งผมจะเจอพวกนี้ก่อน เราจะกำลังจะเข้ามาใกล้เข้ามาแล้วถ้าเราไม่รีบ ครับมีเดี๋ยวไปหนึ่ง โอเคต่อไปฮะไป เดี๋ยวเราจัดการแมลงตัวเล็กให้หมดก่อน มอสซอมอน เตรียมพร้อมสำหรับเอคิเนส หน่วยภาคพื้นจัดการสัตว์ประหลาดทั้งหมดอยู่ในบริเวณ รับแซบ เราจำ acronym ไม่ได้เลยนะ EMC มันย่อมาจากอะไรนะ มันเรียกว่า Electromagnetic Material Collapser <laughs> โอเคงั้นแค่ EMC ละแค่นี้ก็เพียงพอไม่ต้องมานี่แล้ว <laughs> โอ้ยแต่ไปตั้งชื่อกันแบบอินดี้เลยกัน คือ Collapser โอ้โห โอเคเป็นเส้นทางเออร์เนสเสร็จสิ้นแล้วเรากำลังถอยทัพกลับ อ๋อนั่นไงฮอโอ้เพิ่งเคยเห็นฮอโอ้ย เพิ่งเคยเห็นฮอครั้งแรก
Out of ammo, leaving the infantry units.
กระสุนหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของหน่วยภาคพื้นโอ้ฮอถอยหมดแล้วเหรอโอ้โห หน่วยฮอเราเพิ่งเคยเห็น เฮ้ยนี่ไง EMC
Crush Erginus with the EMC.
โอเคจากการเออร์จินัส EMC
EMC, to the front.
EMC ขึ้นหน้าไป
All personnel, support the EMC.
ให้ทุกหน่วยสนับสนุน EMC แม่การพัฒนา มานี้มาเสียงานหนักมาก เออร์จินัสนี่ล่วงแน่นอน 100% เอาเป็นว่าการพัฒนานี่คืออาจจะทำให้แบบ ล้มละลายกันได้ EMC เดินหน้า <laughs> ใช้เงินทางธนาคารหมดเลยวันนี้เห็นบอกว่าพัฒนาโดยหลายหลายพันล้าน
Helicopters, withdraw.
ฮอกำลังถอยกลับฮะฮออยู่ไหน
EMC.
ออจิสกำลังมา EMC เตรียมพร้อมจู่โจม มาแล้วเหรอ ไหน ไหนเอ่ยอ๋อได้ไงฮอโอ้โห โอ้โหบินมาเป็น formation เลยอ๋อ สวยงามมากคุณดูสิ ขอถอยไปแล้ว
EMC beam engaged.
เริ่มจู่โจมด้วย beam ของ EMC
Fire the EMC!
ยิง EMC เปิดฉากยิง ยิงเลย
What's going on with the EMC?
เกิดอะไรขึ้นกับ EMC อ่ะอ้าว
I can't increase the output.
เดี๋ยวนะผมเพิ่มพลังงานยิงไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ
Enemy's right there. Hurry!
เดี๋ยวศัตรูข้างหน้าแล้ว
This is the first time it's been used in
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาใช้ในภาคสนามอ้าวเดี๋ยว <laughs> หลักการคนน้ำพุ <laughs> ว่าจริง
I'm retreating! Give me
ผมถอยแล้วคุ้มกันด้วย โอ้ครับ ครับมี
EMC cost $100 million!
EMC เสียไปเกือบร้อยกว่าล้านโอ้ร้อยกว่าล้านดอลลาร์อย่าให้มันโดนถูกทำลาย
Erginus!
เริ่มจู่โจมเออร์จินัส
EMC!
ปกป้อง EMC ไว้ ครับมี มันก็ต้องไปเลยไปเลยน้องกิกันคอปเตอร์ไปโอ้มันโดนมาแล้วโอ้โหย
3.
แม่ซ้อม2และ3
Erginus.
เริ่มเข้าไปจู่โจมเออร์จินัส แม่ตาม2เริ่มจู่โจม แม่ตาม3เริ่มจู่โจม โอเคมันติดกับแล้ว พยายามล้อมมันไว้แล้วก็เริ่มยิงจู่โจม ครับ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  เรียกอีลอสมา มาสิมาสิกีกาคอปเตอร์ไปเงี้ยวเงี้ยว โอ้ยกีกาคอปเตอร์บินช้าแย่จริง ตามไปตามไปตามไป แล้วก็โดน ปั๊มนั่นแหละ หนึ่งที่ กระแทกโดนไปสองที่ กูดลักซะด้วยไม่ต้องกลัวมันเลย โอเคมันเลยครับคุณท่าน เดี๋ยวภาคพื้นอาจจะคอยต้านไว้เองหน่วย Air Raider ภาคสนามอย่างเรา นั่นแหละ โอเคไปเลยไปเลยไปไป ว้าย โอเคมาเลย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเออจิรัสเหรอ นี่แหละอีหน้าอีหน้านั่นแหละ <laughs> สะกิดหน้าสองทีว้าว อ๋อผมอยู่นู่นอยู่เลยแย่จริง ตอนนี้จะมีเวลาไปเอาหอย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเอาไปเลยเอ้ามันกระโดดหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปไหนแล้วไปไหนคุณท่านไปไหน อ้าวโอ้โหโดดไปซะรวดเร็วเหลือเกิน โดดไปซะเครื่องบินคอปเตอร์ผมตามไม่ทันเลยเดี๋ยว ตีปั๊มตีปั๊มโอเคสวย มันถอยไปแล้ว โอเค ดีดีดีมันน่าจะถอยไปแล้วมั้ง เดี๋ยวมาใหม่ฮะ เดี๋ยวมาใหม่ ครับไป โอเค มาเลย ว้าว มาสิ ระยะนี้แหละ ไปเลย กิแกนคอปเตอร์ กิแกนโตคอปเตอร์ โอ้โห มันชื่อภาษาเยงภาษาญี่ปุ่นเลยนะ กิแกนโตเนี่ย ทีโอเนี่ย โตเนี่ย ปีต่ำนั่นแหละ มาแล้วล้วงไป หนึ่งสอง ว้าวโอ เคผมว่าผมไปเอาฮอดีกว่า ฮอจะได้ผลดีเหมือนกันเดี๋ยวไปเอาฮอกันไปเอาฮอกันเร็ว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 ฮอจะได้บินขึ้นมาเหอะนั่นคือประเด็น ยังไม่รู้เลยว่าฮอจะได้บินขึ้นไหมโอ้โหฮอนี่สวยงามเหลือเกินฮออย่าบอกนะว่าฮอเขียนว่า Wing Diver ข้างๆเนี่ย โอ้โหใช่จริงด้วย <laughs> ลูก Wing Diver กำลังคิดเลยเอ๊ะรถถังเซนเซอร์แล้วเดี๋ยวนะเฮลิคอปเตอร์น่าจะ Wing Diver เดี๋ยวใช่จริงด้วยยากจริง <laughs> มาเลย งืนโอเค ขึ้นสิยกเครื่องสิยกเครื่องขึ้น ยกเครื่องเร็วเร็วกว่านี้ ขอสนับสนุนมาแล้วยืนปึ้ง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 ยิงไม่โดนเอาไหม ยิงไป napalm pod ยิง napalm pod ยังไงโอ้ชุด napalm pod ยิงไงอ๋อยิงนี้
Major damage!
ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
Too many injured!
แย่จริงเรา มีคนตายเยอะแยะเลยเราถังถอย พวกนายคนถอยแต่แรกแล้ว ขนาดหน่วยฮออย่างเรายังไปไม่ค่อยได้เลย โอเคบินไปโอ้โหรถถังเริ่มเคลื่อนตัวถอย
Has begun to move.
เราจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
It's escaping easily. Can't we at least slow it down?
มัน หลบหนีอย่างนี้เหรอ เราทำให้มันเดินช้าลงได้ไหม
K6 here. Our strategy failed.
เคซิก กลยุทธ์เราล้มเหลว
Check its escape route.
ขอย้ำให้ดูเส้นทางมันหนีของมันที
These units are engaged in battle in Erginus's path.
เดี๋ยวไม่ดูหน่วยกำลังจู่โจมอยู่ในพื้นที่ที่เอเจจู่โจมอยู่ฮะอะไรนะ
This is bad.
อย่าแล้ว
Have them retreat.
ให้พวกเขาถอยดูนี่ เดี๋ยวอ๋อผมรู้แล้วมันเชื่อมกับตอนนั้นไงตอนที่พวกผมเจอสัตว์ประหลาดครั้งแรก K6 ที่นี่ปฏิบัติการของเรา
Path.
เราพลาดผิดพลาดขอให้ทุกหน่วยที่อยู่ในเส้นทางของเอเจเนสถอยทัพเดี๋ยวนี้ โอ้ครับเม มันคืออันนั้นครับมันคือไปเส้นทางที่เรานู่นไงที่ผมกับคุณนบูเคยเล่นกันในภาค5ตอนที่มันมาหาเราครั้งแรกอะ <laughs> อ๋อคือทางเดียวกันนี่เองโอเค Power Exo Next 2 ขอบคุณนะ Neckling Self Propel ขอบคุณนะ F4 กันขอบคุณนะโอเคขอบคุณทั้งหมด ขอบคุณหมดสิ้น Melee at Pier การจู่โจมระยะประชิดที่ท่าเรือ เดี๋ยวพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นี่มันตามเรามาจนถึงสุดขอบโลกเลยยังไงเนี่ย ตอนนี้เราหลังชนแถวทะเลแล้วเราไม่มีทางอื่นให้หนีแล้ว เราต้องต่อสู้กับมันที่นี่ ครับ สุดท้ายแล้วโดนลุมประชาทัณฑ์ ไม่น่าใช่เรื่องดี ไม่น่าใช่เรื่องดีเป็นอย่างมาก เอาไงดีคิด อ่ะรอบนี้ลองเป็นนี่แล้วกัน Armor Vehicle Grape รถองุ่นของเรา ดูซิว่ายังใช้งานดีเหมือนเดิมไหม โอเคแล้วก็เอาเป็น เอาเป็น Air Support แล้วกันเนาะ G3 Portable Attack อย่างงี้น่าจะดีหน่อย ใช้กับ อะไรดี อ่ะ180ก็ได้ไหนๆก็ได้อะไม่เริ่มเหมือนกันเอามาทดลองใช้บ้างละบางหลายๆที่ Melee at the Pier ฮะมา ดูสิมันมาแล้ว จะโอ้จะเป็นตัวแดงไอ้พวกนี้นี่แม่ง ไม่ตามติดเหลือเกินมันจะไล่เราขนาดไหนเราไม่มีทางหลบหนีพวกนี้ได้เลยในเส้นทางอย่างนี้เราติดกับอยู่กับหนู โอเค เราต้องใช้แนวน้ำนี่เป็นเหมือนกับป้องกันนี่เป็นทางเดียวที่เราคุ้มกันตัวเองได้ เพราะมันเดินช้าลงตัวอยู่ในแนวน้ำ แต่เราให้ sniper ยิงช่วยเอา ตอนนี้แหละเปิดฉากจู่โจม โอ้ my god รู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยเดินช้าลงเลยนะ รู้สึกว่าน้ำมันตื้นเกินมันตัวใหญ่เกินไป แคลปมี่ ตัวใหญ่มันไม่พ่นพิษ แต่มันไม่ตายง่ายแน่นอนเพราะฉะนั้นที่ยิงต่อไปตัวมันถึก ระยะอย่าให้มันโดนกัดเราได้ พยายามเดินอยู่ห่างๆไว้ให้ดีแต่คงไม่เป็นไร มันมากำลังมาแล้วตอนนี้ <laughs> ผมมาแต่ดูรอบๆอยู่ อย่ายอมแพ้ ถ้าโดนกัดก็ยิงต่อไป เดี๋ยวไม่ก็หนีมัน แค่ยิงต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะกัดเราอยู่ เราก็ยังสามารถกดยิงได้ช่วยคนที่โดนกัด แล้วก็ยิงสับหลับนี้หมด ช่วยผมด้วยนะถ้าผมโดนกัดจะช่วยไงล่ะไม่รู้กัน สู้ออกมาเอง ให้ยิงต่อไปได้ถ้าพวกมันมากัดนายไม่เป็นไรผมเองก็ยิงต่อไปอย่างนี้แหละ จะเดินแยกกันเยอะอยู่ใกล้กันหน่อย ให้ทีมแต่ให้ลูกทีมแต่ละคนช่วยกัน ก็เป็นไอเดียดี อย่าอยู่ใกล้น้ำเกิน ถ้าโดนกระเด็นไปในน้ำจะตายแน่นอน อย่าตกไปในน้ำนะอยู่ข้างๆสัตว์ประหลาดนี้มันเดินเลี่ยงน้ำมา ฮะ มาจริงมันเลือกเส้นทางที่จะโจมตีง่ายสุดนี่หว่า แต่พวกนี้มันพยายามจะทำให้ฉันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าท้อไปสู้ต่อ แบบมี มันมาทางนี้แล้ว มาไปพื้นที่ที่มันมีแนวตื้นแนวต่ำโอเคแนวต่ำโอ้โหไปฝั่งนู้น งั้นขับรถไป โอ้โหมันมาละ howitzer ละ howitzer ไป damage ได้ไม่เยอะอะไรแต่ก็โอเค90 90 90 180โอ้200ไม่ถึง200แล้ว200คือผมโดนยิงโดนเพื่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มันไม่สนใจผมเลยครับมันปล่อยให้ผมแบบยิงสบายๆเลย ผมไปผมยิงแบบสบายๆจริงๆ โอเค ไม้กลุ่มนึงโอ้โหเดี๋ยวเยอะ มดแดงเยอะนี่หว่า
In Europe, huge flying crafts were spotted, the first like them ever observed.
ในยุโรป มียานบินขนาดใหญ่ ในตัวพบ เป็นครั้งแรกเราเพิ่งเคยเห็นยานบินอะไร
Ships we don't have data on.
ยานที่เราไม่มีข้อมูลอย่างนั้นเห รอ
Must be a new enemy strategy.
โอ้ยแล้วก็เป็น
What scale are we talking?
กลยุทธ์ใหม่ของศัตรูอีกแล้ว แล้วขนาดใหญ่ขนาดไหน
Dozens of ships.
ยานเยอะมากจริง
That many?
เยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ
Think we can withstand that?
เราคงต้านไม่ไหวแน่นอนยาอะไรละ
Currently collecting data on enemy ships.
ตอนนี้กำลังเก็บข้อมูลอยู่ โอเคไม่เป็นไรเก็บข้อมูลเสร็จก็มาบอกด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค ใช้รถวิ่งเอา <laughs> ถ้าเป็นผมว่าถ้าเป็นอะไรนะ ถ้าเป็นสายอย่าง Ranger ผมเอามอไซค์มาขับแล้วกัน <laughs> ฐานนี้ ตั้งแต่วิ่งไล่ยิงอย่างสนุกสนานเลย เบรกก่อน ไปหนึ่งเรียกมาจึ๊บ
Dropping coordinates confirmed.
โอ้ครับเพื่อนจอดตรงนี้จำเลย โดนไปนี่ หมายคุณเนี่ย โอเคมันจะเยอะฝั่งโน้นเยอะมาก โอเค ยานบินมาส่งแล้วเยี่ยม
This is Carrier. Dropping complete. Get on the vehicle.
Get on the vehicle ขอบคุณนะ <laughs> ไอเรเดอร์เขาก็มีวิทยุของเขาเหมือนกันนะ <laughs> บางทีก็เพลินๆปุ๊บก็เหมือนคุยจบไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะมัน ไปหนึ่งผมเก็บของก่อน เก็บของแป๊บหนึ่ง มันตัวนู้นน่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะอินดี้มากผมเองเดี๋ยวผมรอดีกว่า <laughs> รอฝั่งนู้นล่วงกันหมด <laughs> โอ้ my god เจอไปหมดเลยตรงนู้น ผมกลับไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน โอเค เงียบ รถอยู่นี่โอเค โอเค มาแล้วโอเค โอ้โหเพื่อนกระเด็น <laughs> เพื่อนกระเด็นกันหมดเลย เปิดจากยิงไปยิงตรงนี้แหละกลาดเข้าไป โอ้โหเยอะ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  มาเลยครับน้องเหมือนรู้สึกเหมือนเจอด่านคริมสัน <laughs> ในภาค 4.1 มามดแดงเยอะขนาดนี้มาแบบปูพรมเนี่ย <laughs> มันเลยน้อง <coughs> ฮะอีกกลุ่มนึงเหรอ มันเยอะเกิน โอ้ครับมีเหมือนงานหยาบงานนี้
Almost at the target area.
ใกล้ถึงพื้นที่แล้ว
Understood, and confirmed here as well.
รับทราบ ระยะกันยืนยัน แล้ว
There's not much space to land on this terrain.
โอเคไม่มีพื้นที่ลง เท่าไหร่นะ
Wingdivers won't be at their full potential.
วินเดเวอร์ อาจจะใช้ประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ระวังตัว
Be very careful.
ด้วย
No need to worry about the Spriggan team.
ไม่ต้องกลัวแต่ ทีมสปริงแกนอยู่แล้ว
Our goal is to eliminate them.
เป้าหมายของเราคือจัดการศัตรูให้หมดไปกันเลย
Let's
ดูสิกำลังเสริมเรามาแล้ว เขาบินมา นี่ก็ทีมสปริงแกนนี่หว่าเอ้า วินเดเวอร์ที่เก่งที่สุดเราปลอดภัยแล้วตรงไหนเนี่ย โอ้ไอพวกนี้คือมันไม่พ้นพิษอย่างนั้นสินะ แม่เป็นคนต่อสู้ที่เหมาะสมจริง แต่กล้ามันกันโอ้โห ฟังดูดิอ่ะ อีกแล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้วนะ อีกแล้วนะโอ้ว่ะ แม่คนน้องคนนี้รักผมเหลือเกินรักข้าพเจ้าเหลือเกินเอาไปเลย1 2มาเลยมาเลยโอเค เปิดโดนก่อนให้โดนช่วย มาเลยคุณท่านมาเลย เอาปืนกลแถมให้ สปริงแกนมานี่สปริงแกนมาอยู่กับเรา สวยดีบ้าเดี๋ยวเราจัดการที่เหลือเองโอ้โหพูดด้วยความมั่นใจเหลือเกิน พูดความมั่นใจแต่เกรงว่าความมั่นใจนั้นจบไปด้วยกับ <laughs> จบไปอย่างรวดเร็ว ผมรู้สึกแล้วความมั่นใจของแต่ละทีมงานนี่คือมาปุ๊บจบอย่างรวดเร็วแน่นอนไม่เคยออกมาดีสักอัน ไม่กอดดี2.2มาแล้วโอเค ดี2.2ไป ว้าว โอเค โอ้โหเยอะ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 ต้องถอยถอยถอยยิงถอยยิงถอยยิงถอยแล้วยิง นี่เอามาแล้วเชียว จู่ๆทีมวีไดเวอร์ก็โดนซะละพูดนะขาดคำจริง มาเลยเด้อมาเลยมาเลยเจ้ามาเลยเจ้าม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 า เงี้ยหลังมาจากไหน โอเคโดนนี่แหละเหมาะสมกับจัดการพวกนี้นะจริง วีโก้จวบ โอเค แฮม เวลาอย่ามาขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ โอ้ crap me โอ้ my goodness เอาไปเลย
Enemy ground forces detected. They're coming down from the evolved ships.
เดี๋ยวภาคพื้นตรวจพบแล้ว มันต่อยมันมาจาก แต่จากยานที่มีการพัฒนาฮะ เดี๋ยวภาคพื้นเหรอ เอเลี่ยนอีกแล้วเหรอ
No, the enemies are robots,
ไม่ มันเป็นหุ่นยนต์ฮะ
cyborgs or androids, to be more specific.
ไซบอร์กหรือ เป็น android ถ้าพูดแบบตรงๆนะ
Could say they're living machines.
จะเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับเครื่องจักรเดินได้โอ้โหรู้แล้วตัวอะไร เครื่องจักรมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ
Machine soldiers. They're a terrifying force.
ทหารเครื่องจักร เป็นตัวที่น่ากลัวแครบมีรู้เลยว่าตัวอะไรชิบเป่ง ผมรู้แล้วว่าตัวอะไร มันก็ตัวที่เราเจอในตอน part แรกๆ เอียดเหยียบถอยเหยียบถอยหลังเหยียบถอยหลังแง้ม ก็จริงนะจริงตอนเล่นในภาค5เราไม่เคยเจอพวกนั้นมาก่อน โอเคอ่ะติดไปหนึ่ง แต่ขับไปเก็บของ โอเคให้เพื่อนจัดการไป เก่งโอเค ขอเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะของเพื่อนโอ้อากาศบนแนวทะเลโอ้สวยดีฮะ คุณดูอากาศนี้วันนี้สิอากาศวันนี้ช่างสวยงามยิ่งนะ เดี๋ยวแล้วทำไม Wing Diver บินไปตรงน้ำอย่างนั้น เรา Wing Diver บินไปบนน้ำเฉยเลยแย่จริง โอเค โอ้ เราทำได้ งานดีมาก ทักษะมันไหนดีนี่
The ocean is home to many creatures.
มหาสมุทรเป็นเหมือนกับบ้านของหลายๆสรรพสิ่งฮะแล้วก็จะทำให้มันเป็นพิษภัยทำให้มันมลพิษขออภัย เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ตักเตือนกันอะไรนี้ Assault Aircraft F What Tracer S3 Limpet D เอ้ยผมเพิ่งเคยได้นี่เนาะ Automaton Aircraft เหรอ น่าสนใจแล้วต้องคงต้องลองใน part ต่อไปเนาะ เหนื่อย เล่นแล้วเหนื่อยใจและเหนื่อยกาย <laughs> แต่เป็นความเหนื่อยที่สนุกนะAutomaton Aircraft F Equipment Control Advanced AI ได้ Require Control After Activation ฮะ ต้องควบคุมเองด้วยเหรอ ต้องเล็งไว้ที่ศัตรูไกลโอ้โหต้องเล็งด้วยมือแล้วแย่จริงมันแล้วมัน auto ตรงไหนเนี่ยถ้าเราต้องเล็งด้วยมือเนี่ย โอเคเข้าใจได้ติดด้วยปืนไฟ อ่ะเดี๋ยวลองดูแมตช์ต่อไปเนาะ โอเคไว้เจอกันใน part ต่อไปครับผมใน EDF 6นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ NOTH เลิกกันฮะ TBTB ไปละ